เลยจิ้มสิ ว้าย Papapha มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาทำสไลม์ชาเขียวอืมสไลม์เยลลี่สีเขียวนะคะ เยลลี่สีเขียวนะคะอยากจะให้เห็นว่าเวลาเราทิ้งสไลม์แล้วใสอ่ะสวยขนาดไหนสำหรับ อี พี แรกนะคะเราเปิดมาด้วยสีเขียวเลยค่ะเราจะทำให้ครบทุกสีเลยเพื่อให้ทุกคนได้ดูว่าความ เวลามันใสอ่ะมันจะสวยขนาดไหนแต่มันต้องใช้เวลาเนาะประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันน่ะหนึ่งอาทิตย์ได้นะคะกว่าจะได้สไลม์แบบนี้เจ๊พาก็จะเป็นคนทำให้ทุกคนเห็นเองว่าเวลาเขาแบบใสสวยน่ะมันจะ perfect ขนาดไหนนะคะโดยการใช้แค่น้ำยาทำสไลม์ Papapha แค่ขวดเดียวนะคะซีรีส์นี้นะคะเอามาคั่นกลางระหว่างแชร์สูตรสไลม์เนาะเพื่อให้เห็นความแบบว่าใสสวยอะไรอย่างงี้สวยใสไม่ไร้สตินะจ๊ะ โอเคถ้าใครอยากดูแล้วขอคนละหนึ่งไลค์ตามมาดูกันเลยค่ะนะทุกคนเราจะใส่กาวน้ำใสลงไปประมาณสักสามถ้วยก่อน อันนี้คือเราไม่กำหนดนะว่าจะใส่เยอะมากน้อยแค่ไหนเนาะเอาที่เรารู้สึกว่าทำออกมาแล้วจะก้อนใหญ่พอน่าเล่นอะไรประมาณนี้นะคะ สักสาม นี่ประมาณเท่านี้ค่ะได้แบบนี้นะคะเราก็ใส่สีเขียวลงไปประมาณสักสามหยดค่ะหนึ่งสองสามเกาะคนนะคะสีเขียวให้เข้ากันดูสวยไหมว้าวนี้ความเข้มอ่อนขนาดไหนอ่ะเราใส่ได้เลยนะคะ ออกมาแล้วมันจะเป็นใสแบบนี้มันจะสวยมากเลยทุกคนเห็นไหม คือจริงๆแล้วมันมันใสอะคือต้องใช้เวลาเนาะใส่น้ำยาลงไปเท่านั้นแหละความใสนี้มันก็จะกลายเป็นสลามขุ่นทันทีค่ะใส่น้ำยาทำสลามลงไปง่ายๆเบเบเลยเห็นไหม นี่ใส่ลงไป พอคนปุ๊บนะเขาก็จะจับตัวเป็นก้อนแบบเบอร์นี้เลยเห็นไหมเหมือนเยลลี่เลยเยลลี่เขียว ว้าย ทำไมมันน่าเรนอย่างนี้เนี่ยอ๋อทุกคนสุดยอดไปเลยไอ้แค่น้ำยา Papapha กับกาวเห็นไหมไม่มีอะไรที่จะต้องแบบยุ่งยากตื่นเต้นเลยนะคะและเราสามารถหาซื้อน้ำยาทำสไลม์ได้ที่แฟนเพจ Facebook Papapha Thailand หรือว่าจะเป็น ไลน์ แอดนะคะ แอท พี เอ พี เอ พี เอช เอ ค่ะขายเก่ง ขายหน่อยแกช่วงนี้นะคะขายหน่อยช่วงนี้ทุกคนสอบกันแล้วใช่ไหมคะเป็นไงคะสอบได้หรือได้สอบคะ <laughs> สอบกันได้หรือเปล่าแล้วชอบวิชาอะไรมากที่สุดและไม่ชอบอะไรมากที่สุดส่วนตัว Papapha ไม่ชอบคณิตเลยอะทุกคนเป็นเหมือนกันไหมไม่ชอบคณิตเลยอะ วิชาคณิตเป็นวิชาที่แบบเอิ่ม คืออังกฤษกับคณิตอะสองอย่างอะเพราะว่าไม่ชอบเลยอะ แต่น้องเกดชอบอะนึกออกไหมเราก็เลยได้เห็นมุมมองของคนที่เขาชอบบ้างอะเขาไม่รู้สึกว่าความเป็นคณิตมันเครียดเลยอะเขารู้สึกว่ามันชิลมากสำหรับเรานี่เราไม่เอาเลยนะโอ้โห คณิตนี่มันแบบ มันไม่เข้าใจอะสูตรนั้นสูตรนี้นึกออกไหม ใครเป็นเหมือนกันบ้าง นะคอมเมนต์เลยชอบวิชาอะไรและไม่ชอบอะไรนะคอมเมนต์รัวๆค่ะนี่ค่ะโอ้โหใส่กลิ่นแบบผลไม้ลงไปอีกสักนิดหนึ่งนะมันก็จะแบบว่าโอ้โหผลไม้จ๋าจ้า นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมคือความเป็นสีเขียวอ่ะมันก็สวยนะเนี่ยเนี่ยคือสวยแล้วอ่ะทุกคนถ้าเราทิ้งให้เขาแบบใสอ่ะตอนเล่นนะมันจะฟินมากเลยอ่ะมันเหมือนแบบการรอคอยนั้นมันคุ้มค่านึกออกไหมนี่นะตอนนี้คือเขายังไม่ใสเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่เนาะใส่ชามไว้อย่างเงี้ยแล้วเราก็จะหาแรปมาหามาซีน นี่ค่ะอาจจะเปลี่ยนถ้วยนิดนึงเปลี่ยนจานนิดนึงเนี่ยเอาให้พอดีกันอย่างนี้เนาะแล้วเราก็ใช้เนี่ยค่ะแรปซีนเนี่ยมาซีนเก็บเอาไว้แบบนี้นะคะ ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์หนึ่งแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะว่าจะใสแค่ไหนให้ดูก่อนนะเบอร์นี้นะเป็นเบอร์แรงอย่างนี้นะแล้วใสอ่ะมันจะออกมาแบบ perfect มากๆอยากให้ทุกคนได้เห็นเนาะเราก็พยายามทำคลิปนี้ขึ้นมาค่ะไปดูกันเลยค่ะหลังจากนี้หนึ่งอาทิตย์เนาะ ทาด้าทุกคนหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปนะคะป้าพาคิดว่ามันน้อยไปก็เลยไปทำเพิ่มมาค่ะมาลองเปิดดูนะคะ ว่าจะขนาดไหนว้าวโอ้เป็นรอย คือใสมากอะทุกคนดูมีความใสฉ่ำนี่ ว้าว ใสมากสวยมากอุ้ยตายสวยสุดๆเราออกมาได้ไหมเอาออกมาอย่างนี้เลยได้ไหม โห มีความใสมากโอ้เด่นเห็นไหมเห็นมือขนาดนั้นเลยจิ้มสิ ว้าย เอาออกมาเลยดีกว่านี่ออกมาทั้งยวงจะได้เห็นว่าโห น่าเล่นอ่ะสวยมากทุกคน ดูดิเป็นเยลลี่เลยอ่ะเหมือนไหมล่ะ โห ที่สุดเลยเว้ยแก สวยมากอ่ะ โอ้แล้วมันก็จะฟินแค่นี้นะพอมันผสมปนเปกันแล้วอะมันก็กลับไปขุ่นเหมือนเดิมทุกคน คือว่าถ้าเนื้อมันเป็นอย่างเงี้ยทิ้งเอาไว้แปลกมากเลยค่ะเวลาจิ้มอ่ะมันจะฟินผิดปกติ มันจะฟินกว่าเนื้อที่เราทำมาแบบว่าเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆอันนี้เนื้อมันจะฟินมาก เดี๋ยวเราจะเอาครึ่งหนึ่งใส่ผงมุกให้ดูแล้วกันนะ อีกครึ่งหนึ่งปล่อยเขาใส่ไว้นะคะดูเราจะเทผงมุกลงไประหว่างกลาง อ่ะใส่ประมาณสัก ครึ่งช้อนประมาณนี้นะเวลาเขามีมุกนะก็จะยิ่ง อลังการไปอีก นี่นะคะความเป็นมุกอยู่ด้านในเห็นปะ เห็นปะโอ้ย ดีอ่ะ นี่ อ๋อเห็นไหมมันเงามากนะทุกคน ฝั่งนู้นก็จะเป็นแพนเค้กเลยจ้า นี่แพนเค้ก เงาวับวับ เงาไหมเงาสวยอ่ะ อืม ว้าว เห็นไหมคะ เนื้อมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย แต่ยังคงเหมือนเห็นเขาใสอยู่ใช่ไหม ความเป็นเวลาสลามใสนะคะ สลามเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ แล้วก็เอามาใส่มุกอะค่ะ เขาก็จะคล้ายๆสลามแบบ เออเขาเรียกว่าไงอะมองไม่ออกว่ามันใสไหมเอออย่างนี้ดีกว่า เห็นไหม เป็นไงทุกคนชอบไหมคะ นี่สีเขียวดู อันนี้นอนพื้นไปแล้วนะ นี่นอนพื้นขยับ อุ้ยสวยอะเห็นไหมยิ่งเห็นแบบ ชัดเลยอะพอมองอย่างนี้ปุ๊บเห็นเลยว่า อันนี้มุกอันนี้ใสอะ แล้วถ้าคลิปถัดไปนะ Papapha ก็จะเอาอย่างอื่นมาลองใส่ดูบ้าง อันนี้ใส่ผงมุกลงไปแล้วใช่ไหมครั้งหน้าอาจจะใส่ผงทองอะไรเงี้ยถ้าสีเหลืองเนาะหรือว่าจะใส่เป็นฟองน้ำใส่เป็นโฟมเม็ดอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนอยากให้ใส่อะไรลงไปก็คอมเมนต์ได้นะ เป็นยังไงชอบกันหรือเปล่าล่ะ perfect ใช่ไหมคะทำไม่ยากค่ะ แต่ใช้เวลาในการทำนานนิดนึงเนาะรักกันชอบกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Papapha ด้วยนะคะถ้าไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะ ขอตัวไปเล่นสลามก่อนนะคะ จะแบบอ่าเอาสีอะไรมาฝากกันอีกก็ติดตาม อี พี หน้าให้ดีนะจ๊ะ ไปเลยจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บหนึ่ง โอ้เสียงโต๊ะ